ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไพศาลนครดัมซิ่งนะครับ ในคลิปนี้ ผมมารีวิวบ้านเช่าใกล้ๆบ้านผมนี่ครับ เจ้าของชื่อพี่เพกนะครับ ดูสิครับ ห้องเช่าเดือนละประมาณพัน พันหนึ่งนะครับนะครับ ห้องเช่า ห้องก็จะกว้างกันประมาณ สองเมตรได้นะครับ สองเมตรได้นะครับ สองเมตรได้ นี่นะครับ มีทั้งหมด มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบล็อกนะครับ อนาคตข้างหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเปิดร้านอาหาร นะครับ ตรงนี้ก็จะเปิดร้านอาหาร ตรงดินตรงนี้ครับ เป็นสระมาก่อนนะ จะเปิดทำเป็นร้านอาหารแล้วก็ ตอนเย็นๆก็จะมีดนตรีให้ฟังนะครับเป็นดนตรีฟกซอง แต่นี้กำลังรอมาเทดินอยู่นะครับ ครับ พื้นที่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆอบตนะครับ ใครสนใจก็ค่าเช่าก็ไม่แพงครับ ครับด้านหน้าก็ยังเป็นห้องเช่าเลยครับครับ วันนี้ก็มารีวิวให้พี่ชายครับ นี่นะครับ ห้องก็จะกว้างอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ นะครับ แล้วก็เราจะมารีวิวรถนี้ เราก็จะมาดูรถคันนี้ครับ รถที่แกซื้อมา ด้วยราคาเท่าไหร่ไม่รู้เราไปสอบถามก่อน ครับ อืม รถแบบนี้น่าขนไปเล่นดนตรีนะครับนะครับ ครับ ไม่รู้แกออกมาได้ถึงปีหรือยังก็ไม่รู้นะครับ ดูสิครับ ครับ ด้านหน้าห้องเช่าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับด้านหน้าห้องเช่า นะครับเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือด้านหน้านะครับ นี่คือด้านหน้า
เดี๋ยวจะทำหนังด้วย เดี๋ยวจะทำหนังทำเพลงด้วย
คาน นะครับนี่คือถ่ายด้านในของรถนะครับ
นี่หน่อยสบายหน่อย
นะครับ นี่คือเจ้าของรถครับรถราคากี่หมื่นครับพี่
โอ้รถคันนี้ผมซื้อมา สามหมื่นห้าครับ
โอ้ซื้อได้ถูกมากเลย
ก็กันเองมีแต่คนรู้จักกันครับ
กันเอง โอ้
น้องๆช่วย
โอ้ดีมากเลย
เอาไว้ใช้งาน
สามหมื่นห้าน่าขับมากเลย
นั่นแหละ โอ้สภาพเจ๋วเลยครับแอร์เย็นด้วย
โอ้ ผมขอยืมขับได้ไหมครับ
เอาได้ครับเดี๋ยวจะให้ขับไปหาซาบะ
<laughs> นะครับ
ขับไปหาดีเจซาบะ อารมณ์คุณนะ
ลงซาวยุบระบบฮะ
ยุบแล้วมั้ง เดี๋ยวจะเปิดแอร์ให้
โอ้โห เอเย็นฉ่ำไหมพี่
อืมแอร์หนาวเลยแหละแต่ที่
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่ายี่ห้ออะไรรถนี้
นิสสัน เอ็น วี
นิสสัน เอ็น วี
ครับ
เครื่องกี่แรงครับ
เครื่องพันหกครับ
พันหกว้าวเสียวเลย
นั่น เป็นเบนซินรถเก๋ง แต่น่าใช้อยู่สำหรับคนที่ไม่ใช่งานหนักนะ
ใช่ครับ
อย่างเช่นที่ขับไป เล่นๆกินก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย
อ๋อ
ง่าย แต่ถ้าเราใช้ขนมันก็ ต้องรถใหญ่กว่านี้
กินน้ำมันไหมพี่
กินไหมมันก็ไม่ค่อยกินนะ
ไม่ค่อยกิน
นั่นแหละใช้ได้เลย
ถ้าเราขับแบบประมาณนี้เนาะ
ใช่
อืม
ถ้าเรา เหยียบมันก็ลดเหมือนกันเพียงแต่
อ๋อ
มันพันหกซีซีนะ
ครับผม
มันก็น่าใช้อยู่สำหรับ
คนที่ชอบสไตล์นี้ประมาณนี้เนาะ
ชอบสไตล์แบบเบาๆ
ครับ
ไม่ดุดันมาก
ครับ
คลาสสิก ไปเรื่อยๆใช้ประโยชน์ใช้สอยเที่ยวก็ได้
ครับ
ขับกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ครับผม
สบาย
สบายนี่เราก็กำลังจะกินก๋วยเตี๋ยวครับ
ใช่ขับไปกินก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
ห้ามใช้นอกเหนือจาก ไอ้ข้อความที่ระบุ
ครับ
มันจะทำให้ผิดแผนใช่ไหม
ใช่
อย่างเช่นขับไปโอ้รถชนนะของอะไรแต่อะไรสด
<laughs>
อืมอยากครับ
ผมอยากทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งเว้ยให้พี่แบบว่าพากพากสดๆตลกตลกไง
ได้ เฮ้ย
อยากให้มาพากก็
จัดดีเจดีกว่ามั้ย ไม่หวานเนาะ
<laughs> อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนวะวันไหน
ผมเปิดไปดู